ครับ พี่น้องครับ มื้อนี้คู่ไม่แห้ง สิพาพี่น้องไปไต้เขียดครับ ซึ่งอากาศหนาวแล้วเริ่มหนาวนะครับเขียดอยู่ให้หน้าตานี่โตอ้วน นี่ครับหาเบิ้งเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปไต้เบิ้ง เอาพี่น้องตามมาครับเดี๋ยวผมสิพาไปไต้เขียด กินอ้อมเขียดน้ำกันมื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาเขียดตัวนี้ครับ อุปกรณ์ผมเตรียม นะครับ นะครับผมศูนย์จุดศูนย์กลางไฟ นะ เตรียมแล้วครับโอ้ยดักลงแล้ว อืมบ่ท่านครับตัวนี้ เดี๋ยว เราก็ต้องไปก่อนแล้ว ไม่นี่ นี่บ่ได้เอาตัวไม่ได้ โอ้ย ไปช่วยว่าท่านไต่
มันตื่นใหม่ <laughs>
โอ้โดดไปก่อนแล้ว เอามองเห็นพี่น้อง
มันตื่นใหม่
มันแฉะคักไหล เห็นครับเริ่มครับ เห็นแล้วมันจบแล้ว นี่ ปรากฏว่าครับ นี่ ได้แล้วครับนี่ นี่แหละครับตัวที่ตามหามัน เขียดอิโม <laughs> เขียดอิโมน้อย เนี่ยกำลังพอดีครับตัวนี้ เอาหนึ่งแล้วครับมือเอาอีก เออ
อะไรวะ
อะไร สองครับสอง <laughs> เบบี นี่ครับ นี่ หลังจากได้ครับนี่นี่ตัวนี้ครับ มันลงรุ่นนี้เป็นน่ากินเอ่อเทเวท เอา สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ผู้ใดมานี่เขียดอิโม่ครับนี่ นี่ นี่ครับนี่ได้โตแล้ว โตการติดตามหามันครับนะครับ ได้แล้วครับ เอา มืออื่น ขัวเขียดต้องกันครับต้องได้ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้อง ชาวไร่ชาวนาเฮาทำมาหากินครับ อยู่กับ ธรรมชาติหน้าเจ้าของหน้าเฮานี่แหละ ถ้าเฮาบ่ฉีดยาบ่พ่นยาครับ พวกสิงสารสัตว์เหล่านี้แหละครับเขาสิมาอยู่ ปลาก็สิหลายกบเขียดก็สิหลายครับ มันเป็นวัฏจักรของเฮาก็สิได้หากินอยู่ตรงนี้แหละครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องครับบ๊ายบายครับ